สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเป็น story สั้นๆนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะเราได้เปิดเซตของSpace Molly นะคะ แล้วก็ขออภัยทุกคนที่กล้องสั่นนะคะ พอดีว่าอีเซตเนี้ยทุกคนบอกได้เลยว่า อันนี้น่าจะเป็นเซต A เซต B เซต B ค่ะ และซึ่งอัตราการออกอะทุกคนก็จะเป็นนี่ค่ะ ตามนี้เลยเนาะ1ต่อ9นะคะ ส่วน Secret นะคะน่าจะเป็น5ตัวนะคะเนาะ นี่ค่ะ5ตัว ปรับความชัดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วทีเนี้ยทุกคนคือถามว่าในตัวเนี้ย เราอยากได้ใครใช่ไหมทุกคน เราอยากได้ Pink Panther เห็นไหม Pink Panther เดี๋ยวนะกล้องเบลอหรออ่ะมี Pink Panther ที่อยากได้ แพทริกก็อยากได้ทุกคน แต่ซึ่งเนื่องจากว่ากล่องเนี้ยไม่ได้หวังว่าจะเอาตัว secret นะ แต่ว่าไอตัว secret อะทุกคนมันอัตราการออกคือมันแบบ ทุกคนดูอัตราการออกดิ108 1ต่อ54เนาะ จริงๆการ์ดอะทุกคนมันก็มี SR SSR ด้วยนะ แล้วก็เซตนี้ก็แน่นอนค่ะ มาจาก Chinese นะคะ ก็มาจาก China นะคะ แล้วซึ่งกล่องอ่ะทุกคนเดี๋ยวนะมันเบอร์ค่ะ กล่องอ่ะทุกคน SSR โอกาสออกคือยากมากเลยนะ ดูดิทุกคน1ใน5 2ใน5ก็สุดยอดเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมารีวิวนะ จริงๆอ่ะ ทุกคนจะเห็นว่ากล่องเราเปิดไปแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เราได้ก็คือทางนี้ค่ะ แทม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  นี่ค่ะ ทุกคนเขาชื่อเบต้านะคะ นี่ค่ะ จริงๆก็เอาไว้ตั้งแล้วนะคะ ก็ทุกคนมันน่ารักมากเลยอะแต่ว่านี่เห็นไหมนะ คือตัวนี้ชื่อเบต้านะคะ ก็ได้สุ่มได้เลยนะทุกคน แต่สิ่งที่พิเศษกว่านี้อีกนะคะทุกคน ให้ทุกคนลอง flashback กลับไปที่ตัวของ การ์ดใช่ไหมคะ แล้วปกติเราเห็นช่องอื่นนะเขาได้เป็นการ์ด R กันเนาะแต่ว่าที่เรา peak เลยทุกคน นี่ค่ะ แก เป็นไปได้ยังไงอะแบบทุกคนคือการ์ดอะเป็น SSR ทุกคน แล้วคือลายสวยมากข้างหลังก็จะมีอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราจะไม่ถ่ายเนาะพอดีปิดโค้ดไว้นะคะ ทุกคนนี่คือการ์ดแบบหายากที่สุดแล้วอะคือเงามากเลยไม่รู้แบบ คุ้มในคุ้มยังไงแล้วว่าแต่ คือดูช่องอื่นมาก็ไม่ได้การ์ดนี้นะทุกคนเดี๋ยวนะนี่ค่ะ แต่คือการ์ดนี้คือแบบ มันน่าอยากมันคือได้มาแบบงงๆอะแล้วแบบ ปิดโค้ดไว้ข้างหลังด้วยนะคะ ก็ไม่โชว์โค้ดนะคะเห็นไหมคะก็จะเป็นการ์ด SSR นะคะ ก็จะเป็น Mega Space Molly Beta นะคะ True Series นะคะเนาะก็ เฮ้ย ทุกคนถือว่าคุ้มเลยอะ่ะ คือในราคาเนี้ย แล้วเราแบบคนอื่นตอนที่เราเปิดอะยอมรับว่าเราโดนคนอื่นแบบอะ การตลาดอะทุกคนก็เลยแบบซื้อมานะคะ ก็คือเราก็ได้ตัว secret มา โคตรน่ารักไม่พอนะคะ ได้การ์ดอีกอะดูดิทุกคนได้การ์ดแบบงงๆมากเลยอะก็เลยแบบว่า เฮ้ย ฉันคุ้มแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะคือ story ของเรานะคะโหโคตรสุดยอดอะทุกคน ไม่พอนะ ได้เจอ secret ไม่พอ แล้วเราเปิดแค่กล่องเดียว ทุกคนเปิดแค่กล่องเดียวไม่ได้ซื้อเป็นกล่องนะคะ ทุกคนดู กล่องเดียวแต่โคตรดีเลยอะแบบ ฟ้าต้องได้ แล้วคือทุกคนเห็นการ์ดไหมคะ2/5การ์ด SSR ไม่เหมือนคนอื่นเลยอะก็เลยแบบว่า ดีใจนะคะ เนี่ยค่ะเป็นการเปิดกล่องที่เราเปิดไปแล้วนะคะ แต่ว่าถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ นี่ เบต้านะคะ สุดๆไปเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็คือเป็นการเปิดกล่องที่เปิดไปแล้วแต่มาให้ทุกคนดู คือมันค่อนข้างดีเลยระดับหนึ่งเลย ว้า โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปแค่นี้แหละทุกคน นี่คือ story สั้นๆนะคะ ว่าเราเปิดได้ตัว secret ของSpace Molly เวอร์2เราก็ได้การ์ด SSR มาอีกทุกคน เฮ้ยอุ่นใจนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย